ว้า ปะโถ สู้จนเช้าของแท้ เอาล่ะทีนี้เราก็มี monster ธาตุไฟเรียบร้อยหมดแล้วฮ่าฮ่า เราจะไปจัดการแม่มดกันโยโย่ซึ่งอ้าวเดี๋ยวชุดเกราะพังขอไปซ่อมชุดก่อน แม่มด แม่มดอยู่ไหนวะ ไอทีวันเราจะตีนี่หาไม่เจอ ปกติอยู่แถวนี้ไม่ใช่หรอ แม่มด แม่มดครับ ยังไม่ตื่นเหรอมันเช้าแล้วนะ เราอุตส่าห์เตรียมของมาอย่างครบครันนี่ไงนี่ไง มาพ่อของเราจัดการครับ โอ้โหหนึ่งคุณพาคุณเจ้า1 2 1 2โอ้ย เห็นแววเห็นแววมากอ่ะอย่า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  เราว่าเราต้องหลบหลังพออย่างเดียวแล้วล่ะ มันจะไม่ข้ามฝั่งมา เอ้ย อ้าวพอเราตายละ <laughs> เยี่ยมมากครับ เยี่ยมมาก เฮ้ยมันอยู่เฉยๆละมันบักหรือเปล่า อ้าวอ้าวโชคดีครับอ้าวเฮ้ย <laughs> บักเว้ย เย้ คนมันดวงดีอ้าวเรานั่งจิ้มไปสบายสบาย ชนะแน่ๆชนะใสๆ ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้เราชนะแบบงงๆ ไอ้พออย่าไปใกล้เขาขยับมาไอ้ดู แกไปวินวนอะไรอยู่นั่นนะ กลับมาทางนั้น มาทางนี้ ไปทางนั้นถูกต้องถูกต้องอย่างนั้นแหละพอเราลงประมาณทีละ10ทีละ2ทีละ10เก่งกว่าเราที่มันทีละ1อยู่ ฉันว่าฉันไม่ต้องยิงก็ได้มั้งกูดูไม่ค่อยได้ช่วยอะไรเท่าไหร่เลยพอมันยังทำเยอะกว่ากูอีกถ้าเดินไปหยิบขนมมากินนี่กลับขึ้นมามันจะตายไหม โอเคเรากลับมาแล้วพร้อม ขนม ขนม และ น้ำดื่ม เราจะ นั่งให้กำลังใจน้องพอของเรามาเดี๋ยวเราขยับเอามุมกล้องดีๆให้ การสู้กันอย่างแข่งขันระหว่าง Memories และอ้าวเชี่ยเอ้ยจะตายแล้วทำไมจะตายอ๋อหิวอ๋อโทษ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  อย่าเพิ่งหิวอย่าเพิ่งหิวสรุปคือตายเพราะน้องหิวน้องทำงานหนักเกิน คือนี่เป็นที่มาของคำว่าใช้แรงงานสัตว์ที่แท้จริง ใช้แรงงานทาสมาก โอ้เกือบครึ่งนึงแล้วสุดยอด เดี๋ยวจะพอกลับบ้านไปเดี๋ยวอวดเพื่อนให้ว่าน้องแวนของเราได้ต่อสู้อย่างสมน้ำสมเนื้อชนะขาดลอย หรือว่าจริงๆแล้วที่แมมมอสตันไปแบบนี้เพราะอึ้งในความสวยของเราหรือเปล่า มันก็น่าจะใช่นะเพราะว่าเราเนี่ยเราสวยขนาดนี้ ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นไปได้ เนาะน้องแวน อ้าว มันเบิร์ก็จริงๆเอาเฮ้ยมันขยับแล้วไม่อย่าหนีไม่ สวยแล้วสวยแล้วโอ้โหเกือบจะชนะอยู่แล้วเชียว มันไม่ติดสตันเลยเว้ยมันไม่ติดสตันแล้วต้องล่อมันมาล่อมันมา ให้มันข้ามมาไม่ได้ใช่ไหม ไม่แหละ อ้าวทีนี้ค้างอยู่ก้อนหิน <laughs> อ่ะค้างอยู่ตรงนั้นต่ออีกสักหน่อยนะใกล้จะชนะแล้วล่ะ ที่เรา กินนมเติบใหญ่กินไข่แข็งแรง สู้กันนะครับ ก้าววางแผนของเราที่มันสุดยอดจริงๆดูสิเป็น combo นกบวก combo ไฟ ชนนะครับ ความจริงคือแม่งโคตรฟลุกเลยไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะมาค้างอยู่แบบนี้ <laughs> แต่เราไม่คิดว่าเราจะจับได้นะเพราะว่าโซเฟียเรามีแค่มากสุดสีเขียวเอาไว้เหลือสักหลักหน่วยลองจับหน่อยก็ไม่เสียหายขณะนี้ผ่านมาเกือบ15นาทีแล้วนี่ก็เกือบจะ1 ใน 4ลดไปเยอะเหมือนกันนกแหวนสู้สู้นกแหวนสู้เขานกแหวนสู้สู้เออเวอเวอเวอส่วนเรา ก็ขอกินต่ออีกหน่อยแล้วกัน ตรงนี้แสงมันแยงตาเนาะ เหยียบให้อีกนิดหนึ่งเดี๋ยวโอเค น้องไก่ข้างหลังคือแตกตื่นครับวิ่ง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  จากการต่อสู้ครั้งนี้สอนให้เรารู้ว่า เราไม่จำเป็นต้องเก่งแต่เพื่อนเราต้องเก่ง <laughs> คบเพื่อนดีมีชัยไปกว่าครึ่งแต่นี่คือไม่ใช่มีชัยไปกว่าครึ่งมีชัยทั้งหมดเลย จริงๆเขาเป็นพอเหมือนกันเขาสู้กันแหละถูกแล้วแต่เราเป็นมนุษย์ตอกต่อยเราไปสู้กับเขามันไม่ชนะหรอก ปล่อยเขาสู้ไป โอ้หลักร้อยแล้ว ตอนนี้หิวหรือยังเนี่ยไหนเช็คความหิวน้องพอเริ่มหิวแล้วบูนครับบูนหน้าที่เราคือให้ข้าวน้องพอกินอย่างเดียวพอ ใกล้แล้วน้องอีกนิดเดียวถ้าลงทีละหนึ่งก็อีก400ครั้งอีกนิดเดียวแหละ โอ้โห เห็นดาวแล้วสู้จนเห็นดาว300แล้ว โย่ โอ้โห จะสู้ถึงพรุ่งนี้เลยปะเนี่ย มีบอลเก่งสุดก็บอลเขียวเฮ้ยเฮ้ยมันขยับแล้วไม่นะไม่ เฮ้ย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  ไม่นะไม่ไม่ไม่ ไม่อย่าข้ามฝั่งมา อ้าว หายสวยแล้วไม่ ไม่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  ไม่มันไม่บักแล้ว ว้า ปะโถ สู้จนเช้าของแท้ เอ้ย ไม่โดนตีก่อแตกแล้วปะโถอีกแค่100เดียว อีกแค่100เดียว142จบกัน ไอ้กองไฟอะไอ้กองไฟทำกับข้าวอะถ้าเราวางไว้ได้ด้วยอะมันน่าจะช่วยเพิ่ม damage ได้เยอะขึ้น ทีนี้มันก็อาจจะสูสีกันได้นะ เราไปวางกองไฟรอแล้วกันระหว่างนี้ แปลว่ามันข้ามสะพานได้ ถ้าไปตรงถ้าล่อขึ้นมาให้ตรงที่มันไม่มีสะพาน แต่มันมีสะพานทุกที่เลยอะ ตรงนี้เหรอ แล้วเราโจมตีจากด้านบนคิดว่าได้ไหม ลองดู แต่ว่าสร้างทีอันนึงอยู่ได้นานอยู่นะ เพราะว่าอันที่มันอยู่บ้านเราอะก็ยังไม่ดับเลย จนถึงตอนนี้ ประเด็นคือถ้าเราวิ่งนี่ เราจะโดนไฟเองด้วยไหม กลัวอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวเราล่อแมมมอสมา หวังว่าสองตัวจะไม่เดินมาปะกันนะ อ้าวไปได้ละ ปะโถ โอ้ยมาเดินเล่นอะไรกันแถวนี้ เฮ้ยฉันไม่ได้ให้ทำที่ให้พวกแกมาพิงไฟเล่นนะ ไกลมาก อ้าวไม่ตามมาปะโถคุณพี่อย่าทำกันแบบนี้ <laughs> ไป คุณพี่กลับมาก่อน คุณพี่ครับ กลับมาแม่ มาครับมา ยังมีเพลงอยู่แปลว่ามันต้องตามเรามา อ้าวไม่มาเฉย หรือเจอไฟก็เลยหนีวะ โอ้โหเราอุตส่าห์วางแผนการไว้ เศร้าใจ หรือว่าเราต้องล่อมา ทางใหม่ ตรงนี้อาจจะไกลไป เฮ้ย อันนี้ได้หนีงั้นตรงนี้แหละ เดี๋ยวไปเก็บแคมป์ไฟตรงนู้นก่อน ไม้หมดละ อ้าวซวย <laughs> สร้างเองติดไฟเอง เอาอีกแล้วนะ เฮ้ย ปิดทางนี้แทนได้ไหม <laughs> ไม่ได้ เอาเท่านั้นไปก่อนแล้วกัน มาเร็ว เก็บคอก่อน บาย มันข้ามมาแบบนี้เลยเหรอ เดี๋ยว เก็บไป stop ตรงนั้นแล้วเหรอ ทำไม <laughs> ว้าว ปะโท เศร้าเลย ทำไมแกไม่ติดบั๊กแล้ว เพื่อนเผาทุกคนเรา ขอโทษด้วยนะ ที่ เราเนื้อแบบบอลไม่กินไม่ได้แล้ว แต่ว่าไม่เป็นไร เอาเนื้อไก่ไปแทนแล้วกัน อ่ะ แถมไข่ให้ด้วยเลย กินเนื้อแมมมอสไม่ได้กินเนื้อไก่ไปแทนก่อนนะ <gasps>